สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีลูกค้ามาซื้อหมอนทองรุ่นสี่ร้อยบาทและตัวโปรห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่นิดนึงครับผม มาจากที่ไหนครับพี่พูดดังนิดนึงนะ
จากกบินทร์บุรีครับผมกบินทร์บุรี
กบินบุรีนะครับอยู่อำเภออะไรครับพี่
อำเภอกบินเลยครับ
อำเภอกบินเลยครับ
ครับผม
รู้จักเราได้ไงครับพี่
ก็คือเราเราดูใน YouTube ครับ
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 มามาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ออกบ้านตั้งแต่หกโมงหกโมงเช้า
หก หกโมงเช้านะอ่า มาเห็นรุ่นนี้สนใจกิ่งกระโดงนะครับ
ครับผมสนใจจริงกระโดง
อ่าวันนี้เอารุ่นสี่ร้อยบาทไปแล้วก็รุ่นโปรโมชั่นนะครับต้นนี้นะ
ครับผม
ไปสองต้นนะครับเป็นไงบ้างครับเห็นของจริงแล้ว
ครับ ก็ของจริงก็ดีมากเลยครับ สุดยอด
ครับผม
ครับสวยสวย
สวยนะอ่า
ครับผมถูกใจมาก
แล้วตัวนี้ล่ะครับแล้วตัวนี้ล่ะ
ครับ ก็ตัวตัวโปร ก็
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่นะครับ
ครับ
ฝากแนะนำนิดนึงครับว่าทำไมจะต้องมาที่นี่ครับพี่อ่าเพราะอะไรถึงมาที่นี่ครับ
ก็ ที่ว่ามามาที่นี่ก็ จะเป็น ที่ว่าเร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 าศึกษา
ครับผม
ที่ว่าตัวตัวนี้จะเป็นเออที่ว่าเขา ทำมาหลายปี
ครับผมสี่สิบปีครับ
ครับ ก็ครับทำมาหลายปีครับผม
สี่สิบปีขึ้น อ่าได้ครับก็ฝากแนะนำเพื่อนสมาชิกนะ <laughs> โอเค
ก็ใครที่ต้องการต้องการปลูกทุเรียนตรงนี้เยอะมากครับมีมีให้เลือกเยอะมาก
ครับ ครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่อ่าเดี๋ยวผมขอนิดนึงครับเดี๋ยวผมบ้างเดี๋ยวผม
ครับ
อธิบายเพื่อนสมาชิกนิดนึงก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นหมอนทองกิ่งกระโดงนะสวยๆแหละมีหลายต้นแล้วก็มีตัวโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ นี่ก็ขึ้นรถไปแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็สวยๆแบบนี้นะใครสนใจรุ่นนี้นะครับใน คลิปวิดีโอนี้ก็กิ่งกระโดงนะครับ ในราคา โปรโมชั่นเหลือสี่ร้อยบาทนะฮะอ่าสวยๆแบบนี้นะครับโฟกัสให้ดู เลิกๆกันแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับผมพูดได้เลยนะครับว่าต้องรีบนะ ของดีมีไม่มากนะครับหมดจริงๆด้วยแหละถ้าคุณไม่รีบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศนิดนึงนะกับ ทีมงานของเรานะครับที่กำลังจะเทียบขึ้นต้นนะครับแบบนี้ไปที่จังหวัดกบินทร์อำเภอกบินเลยนะครับ สนใจก็โทรมาได้ที่นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอแก่งหางแมวตำบลแก่งหางแมวนะครับ สวนเปิดต้อนรับทุกท่านทุกวันนะครับตอนนี้ ใครที่สนใจมามาได้เลยนะครับมีรองรังให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจผมพาเข้าดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะ แบบนี้นะครับ สวยงามจริงๆเนี่ยไม้ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นราคาสี่ร้อยบาทใครที่สนใจก็ จัดไปนะครับ สมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับพี่ทำอย่างนี้ผมนิดนึงได้ไหมครับ อ่าขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ